ยังอ่ะ
ยัง
แมงกะพรุนนี่คือรอบแรกยังไม่ได้โอนใช่ปะ
อยากรู้มากเลย
ไม่อะไรคือซิน
เกิลบีจอแดน
อะไรคือซินเนอร์ก่อน
อ๋อแต่แจ้งเขายังว่าโปรมันหมดแล้ว อ๋อโอเคเขาโอเคใช่ไหม
ได้ยินแต่เสียง
ไมเคิลบีจอแดนแสดง
ได้ยินแต่เสียงไอ้ฟิล์ม
เฮ้ย ลื่นจัดเลย
ไม่ ไม
ลื่น
ไม่ได้
เคิลบี
หนี
ขอด้วย
เหิน มันก็ลื่นแล้วนะ
ก็ก็ก็ลื่นอยู่นะ แต่ถามว่าลื่นมากไหมก็ไม่อ่ะ
แมป
อุ้ย ไซ
มาแล้วพี่
บังให้อึ๊บ
โอ้ช้าจัด
โอ้โห
อุ้ยสวย
แล้วพี่
เดียว
สวย
สวย
โอ้โห
โอ้ เสียงเหิน
เฮ้ยอะไรอ่ะ
วิ่ง
วิ่งโอ้โหชนะโอ้โห
นี่ โอ้
เอ้า
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้มัน
อะไรวะนะ
เมื่อกี้มันมีจังหวะตอนที่ช่องให้มันส่งอะพี่ผมเลยกด
บอกแล้วช้า
ดูช้าไป
ได้ เอ้ยโทษ
ฟิว
สวย
เอ้ยยิง ยิง
เอ้าโห
กูเซ
นี่ ยังจะเซฟอีกเหรอ
ฟได้
ช้าไป สวย
มา
ไอ้ฟิว มาดิ
ไป
สวย
ลองทีนึง
เออ
เออเอาบอลเอาบอล
ทันอยู่ทันอยู่ ถ้ามันไม่ถ่วงเวลาทันอยู่
วิ่งใส่เลยวิ่งใส่เลย
เอ้ยสไลด์แล้วผม สวย
ไป
แม่งเสียบกูยิง
ยิง ยิงยิง
โอ้ยไม่ยิงวะ
ยิงอ่ะ
ฟิล์ม
โยนให้กูเสย
ได้อยู่
ยิงพี่สวยอู้ อะไรอ่ะมึงไม่ยิงไปเลยอ่ะ
เออห่วงอ่ะ
ไป ขบวนสวยไปรับ
แล้ว
ไม่รับ
เอา
รู้ว่ารับ
เอ้าไม่ถึง
พี่เดียว
โอ้ติด
ยากไปพี่ยากยากไป ยากไป
แล้ว
เอาจริงมาละ เวทยิง
อู้
เออ
เออใส่ก้อยแม่งเลย
สวยจัด เห็นแต่คนยืน
นั่นไง
เล่นดีตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว
ไปละ เดี๋ยว
พี่เดียว
เฮ้ยไม่มีพี่แล้ว
อะไรเดี๋ยว อุ้ยยิงยิงดิ
ยิง เออ
เออ แอสซิสว่ะ
ยิงยิงดิยิง
แอสซิสว่ะอ้าว
อืม
อุ้ย
ส่งไอ้ฟิล์มเฉยเลย
อุ้ยสวยจัด
อุ้ยสวย
ดึงไว้ก่อนดึงไว้ก่อน
ลืมลืมว่าใบเหลืองไปแล้วด้วย
เดี๋ยวอะ สวย
สวย
นี่ไง
เฮ้ย โอ้เดี๋ยว
โอ้โห โอ้โห
เลย
เททิ้ง
แต่คนยาวเลยแต่ฟิล์มวิ่งดิ
ไอฟิวหนีดิ
ข้างบน
เหลือกันสองคนอ่ะสองคนอ่ะสองคนใจเย็นโอ้โ
มา ไปเอง ไปเองนี่
โอ้ยไม่ผ่าน
ห
ส่งทำไมอะ
กลับไง
ช่องไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่
ส่งไปดิไอฟิวแม่งก็ยืนหัวโดดอยู่นะแม่งไปส่ง
Could be dangerous.
ไง
The task is to remain
โอ้
โอ้ย
Gantry and sitting next to
โอ้ลื่นจัด
ready to give you the analysis is Stuart Robson.
ใช่ลื่น
And without doubt a match
พี่วิ่ง
โอ้ยไกล
ดุไม่ไม่พี่รู้ว่าฟิลจะวิ่ง
How's it going to go, Stuart?
พันพี่
ยิงอุ้ย
อุ้ยเฮ้ย
อุ้ยเข้า
อันเดียวอันเดียว
ปัดออกมา
แล้วแต่ตัวกูจับยาวพี่เวทอะ
ก็พูดถูกก็ยาวโพด
บอลวิ่งโคตรไวเลย สวย
ตรงไหน
ยิง เออ
เออ
บอทมันวิ่งเข้าไวมากเลยพี่ตอนเนี้ย
ไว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 
ทำไมมันไม่ให้ดีใจเลยวะพี่เวทอะเราช่องพี่เวทอะ
นี่ไง
รอรอตัวกลาง
เดียวพี่คนเดียวคนเดียว ยิงเลยพี่ ยิง
โอ้โหยิงคนไม่ดี
ไม่ได้โทษที
ไปเลยคนเดียว ไป ยิงเองนะจบเองนะ
ยิงเองเลยยิงเองยิงเอง
โอ้โห
เออ
เหี้ยนึกว่าจะไม่ได้เก่งชิบหายเลย
assist ว่ะ assist ว่ะในที่สุดเขาก็ปลดล็อกแล้ว
เอ
เกือบหลังจากได้ assist มานาน
ยิงคมด้วยนะลูกเนี้ยคมว่ะทะลุเลย
สวยไม่เถียง
กลางขบวนพี่
โอ้โห
โอ้
ไม่ผ่านเอ้าได้
ได้
ยิง
ได้
เออ
ได้ลูกส้มหล่นว่ะ
กูไปจิ้มให้ไง
ใช่ แล้วกูก็รับไปเหลือโอ้โหบอลทะลุอีกแล้ว
ช้าไว้ก็ได้
Really well played pass.
โอ้ไม่ขาคอสอ้าว
อ้าว ได้พี่
เอ้าเอ้าโอ้ยบอลเข้า
ตำรวจถึงขนาดนี้
เอ้า
ได้พี่
เอ้าเอ้าโอ้
เฮ้ย กูผิดอะไรเนี่ย
มึงไปยิงขวดน้ำทำไมวะ
ดูความแม่นเลยพี่
For as a spectator, a warm welcome. My name is Derek Ray, positioned here on the commentary gantry and sitting next to me.
เขาเสียไปตัวแล้วนะตัวเขาเห็นเนี่ย
And a goal! That is a very bright start.
ก็ไม่อยู่ก็เรียบร้อยเลย
To open.
Well, here's the goal again, and it's a really nice ball to put him through. The vision to set up the chance is outstanding, but there's still...
เออมา
And he has options
ยิง
ยิงอุ้ย
จุดโทษเปล่าจุดโทษ
จุดโทษเปล่า
ยังไงตกกลับมาตกกลับมาดิ
โอ้โหเบาอ่ะจะยิงเลยโทษเลยพี่
Trying to deliver it accurately. Might work out.
ก็สวยทีเดียว
มาแล้ว
ไม่ต้อง
ได้ไหม
ยิง
ชิปชิป โอ้
เอ
เออ
รออยู่แล้วไม่ต้องห่วง
อมาว่ะ
ระดับ
วันนี้พี่เดียวยิงเยอะกว่าฟิวนะเนี่ย
ระดับผม
ไอ้เหี้ยมึงดูกูดิกูส่งอย่างเดียวไอ้
เฮ้ย
เฮ้ยทะลุ
สัตว์
ทะลุ
เฮ้ยทะลุทะลุ
ทะลุ
พี่ว่าตอนไอ ในเกมมันจะพูดว่าอะไรวะพี่
Well, here it is again, and it's
ไปตัดบอลมาพี่เมื่อกี้
เห็นไหมเนี่ย
นั่นแหละ
อื้อหือ
สวยไม่ล้ำ พี่เดียวอ่ะ
โอ้โหเฮ้ยเอ้ยไม่น่าเลี้ยงเลย
โอ้ยฟิล์มอะไรอ่ะ
ฟิว
สวย
เฮ้ยสวย
ยิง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  เออ
ติดได้
อ้าวสวย
เฮ้ยไปเลยน้องชาย
หลอกให้หลอกให้
ผมเซฟ
Fantastic reflex action and goal.
พี่วิ่งข้างบนพี่ สวย
เตะมันเตะขากูไม่มีฟาวล์หน่อยเหรอ
Still pushing for the goal that would put them ahead, but not forcing it.
ดู
Stopped a certain goal.
อุ้ยอีกที โอ้ยเวียดเวียดเวียดแดงแดง
ขาช้าไปหน่อย
พี่เบสพี่ นี่ครับ
เอา
มันฟิวแม่งวิ่งไม่ช้าจัด
หยุดทำไมอะ
พิม
ส่งเรียบ รอช้าไม่
ยิง
ไม่ยิงอ่ะ
กดยิงช้า สวนสวน
Not messing around with that clearance.
ไป
ส่งไปเลยส่งไปเลยอันเดียว
ขึ้นไปดิ
เดียวอ่ะ
อันเดียว
ยิง เอาไปเดียว
ยิงอะไรอ่ะ
เดียว
โอ้โห ไม่จับไม่ว่าโอ้ยิงแบบโคตร
โอ้
โคตรแป๊กอ่ะ
เบาชิบหายอะไรนี้
โอ้โดนสวนอีกแล้ว
เอ้ยไม่
สวย
โอ้ยพระเอกว่ะ
ฟาวเว้ย
Disappointed if he didn't take that one cleanly.
ยิงหน้าตั้งเลยอ่ะ
Delivered into the area here.
อันนี้ไม่ได้กดโดดนะ อยู่ไม่ได้แล้ว เฮ้ยเข้ามา
โอ้โ
เฮ้ยโอ
โอ้ ย
หสาดขาดสาด
้ย
Back in play here.
ไอ้กระเด็นเลยพี่โดนโดนผลัก มาพี่ ได้อยู่
เขาทำเพชรโอ้โห
โอ้ยเสียว่ะ สวนนะ เปิดเลย ยิงสวยบอลโอ้
โอ้โหฉลับ
ยิงเบาจังอะ
ฉลับฉลับ
บอด อ่าแต่มันยิงเบาพี่
แหละ
ไอ้คอร์ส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 โอ้ย
ไม่ทันแล้วจบไปแล้ว
พอเลยพี่ สวยบอล
โอ้โห
ว้าว
บอล
โอ้ย นี่ไง นี่ไง
สักทีไป
นี่ไง
ผมไม่ซีเรียส
ไอ้ของมัน
Agazzi.
นี่ไง
นี่แน่
He read the situation
ไอ้
ไม่ต้องไม่ต้องขยับเยอะนี่
And threading it through. Oh, good finish.
เรียบร้อย
โอ้ ไอฟิล
ช้าเลยจังหวะ
บอดเซฟอ่ะ
โอ้เอา
โอ้ my god
แอดซีฟ อุ้ย
เอ้ยโอแมนเซฟอยู่
เซฟอยู่ แต่อันเนี้ยอะไรอ่ะ
เดียวไป
Opening goal proved to be.
สวย
It looks promising.
ยิง
สวย
อุ้ยสวยว่ะ
เห็นแล้วเห็นมุมโค้งสวยเลย
สวยว่ะ
ไปไหนอ่ะจะไปไหน
มันวิ่งของมันเอง
ไปถึงไหน
หัวซาเปาคมว่ะพี่ตรงเนี้ย
Well, here it is again, and he's just passed that into the net. That's a very good finish, you have to say.
Plenty of support here.
โอ้ช้า
ไอ้พี่ได้อยู่
Well, forward they go again. Can they win this? Now he must favour the cross.
เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยพี่เดียว
For the goalkeeper.
อายุปัดมันหลอดแล้ว
ฟิลลงไปฟิลลงไปฟิลลงไป ยิงสวย
สวยวะ
สามคน โอ้โห แต่มันหน่วงอ่ะตอนหลังมันหน่วงมากเลย
หน่วงเฉยเลย
ดูเราเบิ้ลกันดิสามคน
Really well to get his head up and pick somebody out with that cutback. And it makes
โคตรสวย
ยิงเร็วด้วย
ต้องอย่างนั้นแหละ
ฟิล์มมันไปกินข้าว
Both managers will be reminding
อ้าว
สวยพี่เดียว
starting the game quickly, pinning the opposition back.
สวยสวย
ฟิล
เรียบร้
โอ้ยเช็ดเสาเกือบ
อย
แล้วพี่เบียร์หาย
โห ไปเล่นไอ้ fifa กับพวกนั้นก็ได้ไป
พี่เบียวไปเถอะรอจนแบบไม่อยากเล่นอะไรแล้ว
องค์ภาพปกโคตรสวยเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไป
ขึ้นขึ้นก่อนขึ้นก่อนมาโอ้โหเอ้ยสวย
เดี๋ยว
ยิงยิง
โอ้ยยิงเบามากเลยอะ
แซงทะลุเฉยเลย
ขนาดเหลือสิบตัว
ไปพี่
โคตรหมิ่นนะตอนเนี้ย
ยิง
โอ้โห
เดียว สูงจังอะ
เกต
มันเซฟปะโถ
ปั่นสองรอบมาเนี่ย ลูกไหนจะได้เปิดมาพี่สองสอง สวยบอล
โอ้โห
ออกเหรอ
บอดเทอย่างเดียวทิ้ง
บอดยิงหกออก
วิ่งไหน มีเหรอ
สวย
อ้าวเดียวแอดซิดโอ้จ้า
โอ้เนี่ย
ยิงยังกากสำรอง
เดี๋ยววิ่งเดี๋ยววิ่งแล้ว
โอบี
อ่ะเดี๋ยวชะลอนิดนึง
โอบีอ่ะ
รอแล้ว
ถึงที่ไม่ต้องห่วงถึงที่ เสิร์ฟถึงที่ ผมเสิร์ฟถึงที่ครับ
ตัวพี่เดียวยิงไม่ดีเลยอ่ะ
อืม จังหวะการยิงไม่ดีเลยยิงแบบ
แต่ยิงเบามากอ่ะดีนะฉลับเข้า เหมือนเหมือนหมดแรงแล้วอ่ะหมดหมดแรงแต่วิ่งแล้วอ่ะ
Well, here it is again, and it's all about the pace.
ผมส่งให้ถึงที่ไม่ต้องกลัว ที่เหลืออยู่ต้องคุณและยิงไง
มาสามแล้วอ่ะ เอาพี่เดียวสวยเอาพี่เบสดีกว่าพี่เบสพี่
And passing it well.
ขู่ยไม่ผ่าน
อ่ะเดียวฟิว
Time just challenged magnificently.
ขอบ้าง โอ้โหเป็นไงขอบ้างว่ะ
แล้วลูกว่ะ
ไอ้เหี้ยออกเลย ออกเลย โอ้ยคอนเทนต์อีกแล้ว
รังแกเด็ก